นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ การใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรงกับวันพฤหัสบดีขึ้นสามค่ำเดือน สิบสอง ปีขาน ขออภัยฮะวันนี้เป็นวันโลกาวินาศไม่เหมาะแก่การมงคลนะครับโฉลกดีวันนี้กับสีที่ใช้แล้วมีความสำเร็จคือสีแดงสีเลือดหมูสีเลือดนก สีที่ควรหลีกเลี่ยงสำหรับวันนี้คือสีโทนดำสีม่วงแก่ ทิศที่ควรหลีกเลี่ยงสำหรับวันนี้คือทิศหรดีหรือทิศตะวันตกเฉียงใต้ วันนี้ควรใช้เครื่อง ประดับมงคลที่เป็นทับทิมพลอยสีแดงหินสีแดงเด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษร ที่เป็นกาลกินีในชื่อคือดอเด็กตอเต่าถอถุงทอทหารทอธงและนอนหนู เด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นเดชในทางทักษะตัวใดตัวหนึ่งนำคือ สอสาราสอบรสีสอเสือหอหีบรอจุราวอ่างและหอนกคู่ เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นสีในทางทักษะตัวใดตัวหนึ่งนำคือสระทุกตัวและออ่าง Mindset วันนี้ พระราชดำรัส รัชกาลที่เก้า การทำงานใดๆไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ ง่ายหรือยาก ถ้าย่อหย่อนจากความเพียรแล้วก็ยากยิ่งที่จะทำให้สำเร็จขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านนะครับด้วยรักและห่วงใยจากผมอาจารย์ไก่นาลันทามีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ